บายดีพี่น้องสุขุสุขคน Welcome to Loungkru Channel นี่มาทำอาหาร เปลี่ยนเมนูเปลี่ยนการกินมานี่นี่ก็เฮ็ดเมนู พวกเป็นเนื้อเป็นเป็นสิ้นกวางแคริบูสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดอบอบแบบสูตรบ้านเฮาสูตรพื้นบ้านเฮ็ดอบเป็นแคริบูสูตรพื้นบ้านเฮาอ่าเนื้อเนื้อกวางแคริบูซอยเห็ดเป็นตอนน้อยๆพอได้กินง่ายแล้วก็ใส่หัวขิงลงไป หัวสิงไข่หอมบัว หัวข่าลงไป แล้วก็สิเอาพวกเครื่องเครื่องที่ตำเฮาตำแล้วนะสิเอามาเทใส่บัดนี้มาเทใส่แล้วก็สิคนอ่าแล้วก็ปรุงปรุงเรียบร้อยแล้วก็แม่นเอาเข้าไปไปคนเลยโดยที่บ่ต้องใส่น้ำนะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามันสีสันแล้วเวลามันสิเป็นมันสิออกมาจังใดเดี๋ยวขั้นตอนเดี๋ยวจะเอาเครื่องปรุงมาใส่บัดนี้ นี่ก็ใส่เครื่องเครื่องเทศเครื่องสมุนไพรบ้านเฮาลงไป นี่คือพี่น้องเห็น นี่คือสิ้นแคริบูอ่าสิ้นกวางแคริบู กวางเมืองหนาวอืมกวางที่ทนกับความหนาวอืมสามารถอยู่ได้ลบหกเจ็ดสิบมันก็สามารถอยู่ได้เบิ่งเนื้อกวางนี่มันจะเป็นยังไงมันจะแซ่บเหมือนกวางบ้านเฮาปะโอเคตามไปมาเบิ่งนำกันพี่น้องเฮาก็สิเอาเครื่องปรุงมาใส่บัดนี้สิใส่เครื่องเครื่องที่เฮาตำมันมีกระเทียมมีมะเผ็ดลงใส่นี่ก็มีหัวไชไข่ส่วนหนึ่งลงใส่นะตำนำเทลงใส่เลยพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำปลาปลาลงไป ใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วลงไปใส่ขนอใส่หลายมันก็หวานขนอแล้วก็ใส่พริกไทยเนาะนี่พริกไทยดำ ใส่พริกไทยดำลงไปแล้วก็พริกไทยขาวเล็กน้อย เพื่อว่าเน้นเน้นความหอม บ่หลาย หน่อยพอมันหอม นี่เขาก็มา คน ให้มันเข้ากันพี่น้อง หอม มันจะหอมสูตร สูตรพื้นบ้านเนาะการเห็ดอบ เห็ด ภาษาไทยก็เรียกตุ๋น เห็ดตุ๋นนะ นี่ภาษาภาษาลาวนะว่าเห็ด เห็ดอบ คือ โอ้โอ้ เสียดายเสียดาย แซ่บแน่นอนสูตรนี่นะ เพราะว่าเคยเห็ดกินมาหลายเทื่ออยู่ แต่บ่เคยได้ลงคลิปสูตรนี้สิ เวลาเฮาคนเฮาคนเข้ากัน กล่องจะบ่ตกแน่ ก็จะเป็นอย่างซี่พี่น้อง คิดว่าสิยังจางอยู่จักหน่อยอยู่ดอกเบิ่ง เอามาเอามือแจะแล้วก็แตะเบิ่งแล้วเฮาก็มาแตะใส่ลิ้นเบิ่ง ก็ ยังจางจักหน่อย นะในความรู้สึกก็คือว่ายังจางจักหน่อย ใส่น้ำปลาลงจักหน่อย พอหลังจากมัน มันฮ้อนได้ที่แล้วเราก็จะได้ผสม อ่าตอนนี้ก็เฮามาใส่หม้อเฮาก็ ติดไฟได้เลยบัดนี้ ติดไฟเฮาก็ใส่ไฟบ่ใส่ไฟแห้งพี่น้อง คือเขาจะหลนมันก่อนเขาจะ อันนั้นมันก่อน เพื่อว่าให้เครื่องเครื่องเทศที่เขาใส่ลงไปเนี่ยมันจะได้หอม มันร้อนๆเครื่องเทศเข้าไป มันจะได้หอม จะใส่เวลาเขานั่นในจักหน่อย เริ่มหอมแล้วนี่ หอม สูตรบ้านเฮานะสูตรตำราสูตรนะตำรับบ้านเฮา หอม พี่น้อง ເຮົາເຮັດໃຫ້ມັນໝາດໆຈັກໜ່ອຍ ໃຫ້ເນື້ອມັນໝາດຈັກໜ່ອຍ ມັນຫົດໂຕພໍດີເນື້ອມັນກໍຈະໄດ້ຫົດໂຕໃນມັນໝາດ ໝາດປ່ຽນສີ ທີ່ເຮົາລ້າງຄົກລົງໄປ ເອີບ ອືມ ອືມ ພໍດີເປະເລີຍ ก็ใส่บก ເອົາໃສ່ນ້ຳພໍສຳນິດນຶງ ໃສ່ນີ້ພໍໃຫ້ມັນ ຫຼັງຈາກມັນມັນຟົດຂຶ້ນມາ ມັນເດືອດຂຶ້ນມາແລ້ວມັນກໍມັນຊິຖ້ວມເນື້ອພໍດີ ມີແຕ່ເຮົາກໍລໍທີນີ້ ປ່ອຍມັນສຸກໄປ ກະວ່າມັນຟົດແລ້ວປຶບ ເຮົາກໍຈະຜ່ອນໄຟລົງ ນັ້ນແຫຼະ ກໍໜ້າຈະໄດ້ແຫຼະຕອນນີ້ ເພາະວ່າມັນດົນເຕີບແລ້ວ ກໍຄິດວ່າໄດ້ເวลาก็ໜ້າຈະສຸກແລ້ວ ດຽວມາເບິ່ງມາເບິ່ງສີສັນອາຫານນຳກັນ ອໍ ນີ້ ນີ້ຄືອາຫານທີ່ນັ້ນມັນສຸກແລ້ວຕອນນີ້ ໄດ້ໄດ້ທີ່ລະ ອືມ ອືມ ສຸກແລ້ວ ດີນ້ຳກໍບໍ່ຫຼາຍ ພໍດີ ພໍດີແຊບ ຄິດວ່ານະ ຊີມດູ ຊີມເບິ່ງດູ ລົດຊາດເປັນຈັ່ງໃດ ອືຫື ເຂັ້ມຂຸ້ນ ເຂັ້ມຂຸ້ນ ໂອເຄ ໄດ້ແລ້ວກໍປິດໄຟໄດ້ເລີຍບັດນີ້ ມາພີ່ນ້ອງມາ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນບາດນີ້ ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນ ກິນເຂົ້າ ກິນມື້ລະຄາບ ນີ້ຄືຊິເຫັດອົບ ເຫັດອົບ ເຫັດตุ๋นແບບສູດພື້ນບ້ານ ກວາງຫິມະ ຫຼືກວາງແຄລິບູ ກວາງເມືອງໜາວ ລົດຊາດເນື້ອມັນນຸ້ມ ຮະ ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ເນື້ອມັນນຸ້ມ ອືຫື ຫວານ ຫວານຫອມ ມັນກັບຜັກຊີບ້ານເຮົາ ປ່ຽນບັນຍາກາດ ກິນປາມາຫຼາຍມື້ລະ ເລີຍມື້ນີ້ມາກິນຊີ້ນກິນເນື້ອບັດ มันกับข้าวสาม สามอย่าง หุงข้าวสามอย่าง ข้าวมีข้าวบราวน์ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวหอมมะลิ สามอย่างหุงเหมือนกัน หอม พี่น้องเขาจะถามว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่มันเป็นข้าวไหนๆครับข้าวก่ำบ้านเฮาแหละ อืม แต่ว่ากรรมวิธีในการ การสีนี่อาจจะบ่ได้แบบใช้หงสีแบบบ้านเฮาบ่รู้ว่าแนวใดแซ่บหลายพี่น้อง นี่เครื่องเทศ ต้องใส่ข่าใส่หัวจังไคร้ใส่หัวขิงเข้าไป แล้วก็มีอันพริกไทย ใส่ขาวกับพริกไทยดำใส่ลงหอมแซ่บแซ่บอืมอื้อหือยำคือตอนข่าเป็นคนมักกินข่าแต่ก่อนบ่มักแต่ข้ายังน้อยบ่มักเลยถึงยำข่านะโอ้ยแต่ซุมื้อนี้เออมักข่าอ่อนๆยำจุดตอนข่าคือว่าคัก เห็นแบบนี้เหงื่อแตกเลยล่ะ เพราะว่าฮ้อนด้วย เผ็ดด้วย หัวขิง <coughs> มันเป็นยา ขับเลือดขับลมได้ดี อืม อิ่มและบัดนี้ เบิดข้าวจานบักใหญ่เลย ฮ้อน กินข้าวให้เบิดซะ คือได้ข้าว พอกระเทิน โอ้บ่เบิดครับ อิ่มโอเคพี่น้องกะคลิปจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อถ้าเอ่อถูกใจบ่ถูกใจจังไดก็สามารถคอมเมนต์ได้อยู่ในใต้ช่องอ่าคลิป สามารถอ่าอ่าแนะนำได้ว่าควรปรับปรุงส่วนใดแก้ไขส่วนใดเพราะว่านี่ก็เป็นการเฮ็ดใหม่ก็ยังบ่ทันได้มีประสบการณ์ก็เฮียนเฮ็ดเฮียนทำก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเออเฮ็ดผิดแน่ถูกแน่บ่ถูกใจพี่น้องแน่ถูกใจแน่จังไดก็ฝากความติชมได้ยินดีรับฟังสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังก็จะขอลาพี่ลาน้องไว้เจอกันคลิปหน้าก็โชคดีมีชัยสุขคนบ๊ายบาย.